ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับวันนี้อยู่ อำเภอภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมินะครับ มาใส่เกลียวดันคอสปริงนะครับแล้วก็ โซ่คอ280นะครับ นี่ครับ ให้ดูกันครับ นี่ครับ ใหญ่ๆแบบนี้ครับ2080นะครับ บันได19ขั้นนะครับ จะเป็นบันไดทีนะครับ อันนี้ก็เกลียวดัน ช่างคมกิจนะครับ อันนี้ก็จะ แถมใบตกฟางให้ด้วยครับ แล้วก็ทดรอบ ออเกอร์แล้วก็ เนี่ยครับคอสปริงครับ คอสปริง ตัวเดิมโซ่ขาดบ่อยครับ อันนี้โซ่ไม่ขาดแน่นอนครับ ก็จะมีเหลือ ผู้เล่ สายพานหัวเกี่ยว2เส้นนะครับ อันนี้ก็จูนเดินเบาให้ด้วยครับ นี่ครับ แต่ลม แมนแต่ลมครับ อันนี้ทำใบตกฟางให้ด้วยครับแล้วก็ แก้ตู้เบาให้ใหม่นะครับ เขายกฝาตู้ไปแล้วเขาบอกมันไม่เบาครับ ก็แก้ให้ใหม่ ตัวนี้มันจะเป็น เขายกฝาตู้ขึ้น2นิ้วครับ แล้วก็ตัดนิ้ว แต่มันก็ยังไม่เบาครับก็เลยจัดให้ใหม่ครับ แล้วมันก็จะมีเหลืออีกที่เดียวครับที่ยังไม่ได้แต่ง ก็ เป็นสายพานนี่แหละครับสายพานหัวเกี่ยว ต้องใส่2เส้นนะครับ เพื่อเพิ่มแรงฉุด ให้เพิ่มขึ้นครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเพลาจะขาดครับ ผมใส่มาหลายคันแล้วครับไม่มีขาดครับ ไม่เห็นขาดอ่ะ ถ้าขาดแสดงว่า เพลามันถึงอายุ แบบ เหมือนไปโดนอะไรมาหนักๆอ่ะก็เลย ช้ำแล้ว ช้ำมาบ่อยแล้วก็ มาโดนสายพาน2เส้น หนักๆเข้าก็เลย ขาด แต่ของผมไปใส่ไม่มีขาดนะครับไม่เคยขาด นี่ครับ สกุล วัยรุ่นเปื้อนฝุ่นสกุลนามนะครับแก้ว นี่ครับคันนี้เกี่ยวนาปังครับ ก็แถมจูนเดินหอบให้ด้วยครับ มัน ก็อยาก เหลืออย่างเดียวนะครับผู้เล่สายพาน หัวเกี่ยว2เส้นครับ ถ้าทำก็จะช่วยได้อีก ระดับหนึ่งครับ เพื่อเพิ่มแรงฉุด ในการดึงข้าวเข้ามาหาตู้ครับ ฝาตู้ก็ยกแล้วก็ โอเคครับยก สัก2 นิ้วแล้วครับ ยก2 นิ้วไม่ได้ถอดของเก่าออกด้วยครับก็สูงอยู่ครับ สุวัสดิ์แท็กเตอร์ ชุมแพขอนแก่นนะครับ ชุมแพ อันนี้เข้าศูนย์ ก็แก้ไม่หายครับ ก็เลย เปลี่ยนใส่โซ่รถใหญ่ไปเลยครับ เนื่องจากปัญหาโซ่คอขาดบ่อยครับ อันนี้ครับ ถ้าจะเอาให้เต็มระบบก็ต้องเปลี่ยนโหนดกุ้งครับแล้วก็ เปลี่ยนทำ สายพานหัวเกี่ยวด้วยครับ อันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ เย็นฉ่ำนะครับ รถเพิ่ง600 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็เหลือตรงนี้ พื้นปูปากเกือบทะลุแล้วครับ ก็ ต้องรอดูเจ้าของครับจะ ปูยังไง แผ่นเลสปูก็มีขายครับแต่ของผมมันจะเป็นแผ่นเดียวยาวนะครับ ไม่ได้ต่อเหมือนของที่เขาขายกันใน Facebook นะครับ บารมีพ่อแม่ครับวัยรุ่นเปื้อนฝุ่นครับ อันนี้อยู่ตำบลแก้งนะครับ ตรงลานรับซื้อไม้นะครับ รับซื้อไม้ฟืนนะครับ ไม้ยางครับ นี่ก็จะมีรถวิ่งไม้วิ่งเหล็กนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ